ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์เป็นน้อยฝันดีบ่น้อ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่
อ้าวสาธุสาธุ
ครับเมื่อนี้ ทางช่องเก้าเก้าพารวยและ อ่าช่องของอาจารย์ทองใสพาโชคแปดแปดแปดนะครับ จะได้มา ติดตาม เลขของ แมวให้โชคนะครับ แมวให้โชค
อืม
งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะครับ
อืม
ซึ่ง อ่าได้แนวทางได้ตัวใดนั่น เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
อืม
ครับผม
เอาว่าข้อนั้นเลขแมวกับเขาเต็มๆเนาะ
ครับเลขแมวเขาเต็ม
เอาเทิงบนเทิงล่างเออ มามือเช้าเนี่ยก็ตั้งไว้นี่ละคันก็ได้
ๆครับ
เออไปสันจังหันมาก็ได้ มันก็พากันเล่นอยู่ ก็ได้อัดวิดีโอไว้ พอดีได้อัดวิดีโอไว้มันก็พากันเล่นงอแง้มงอแง้มของมันเดี๋ยวไม่น้อยสามตัว
อืม ครับ
เออมันก็ขาบออกมา
ข้าวมาทั้งเบิด
ขาบออกมาทั้งหมดสิบอัน
สิบอันเบิดได้บ่ปู่
แต่ว่ามันเลี้ยงไว้ให้เลยคือในใน
โอ้แต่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 เรื่องไว้ให้บ่ปู่
แต่ว่ามันเลี้ยงไว้ให้
ครับผม อืม
หามาขนาดสิบอันมันเลี้ยงไว้ให้ได้
ครับเรื่องเป็นสองตัวสามตัวบนสองตัวล่าง
ครับ ครับเรียกเป็นเรียกเป็นสูตรหนึ่ง้สาม
โอ้ครับผม โอ
สูตรหนึ่งสามตัวสูตรหนึ่งสองตัวแต่ว่ามาหันปูก้อยเอา
ครับผม อืม
นี่นะปูกับก้อยเฮ็ดไว้ นี่ปู
ครับผม
นี่ก้อย เฮ็ดอยู่กับปูเช้าเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
โอ้
เห็นมันขึ้นท่านใดเก่าท่านนั้นตามเฮากำหนดไว้นะ
ครับผม
ว่าก็โอ้แมวก็จะเป็นคำเป็นคูณเนาะ
ครับ
จะได้มาหลายเนี่ยได้มาแต่สามหกหนึ่งพุ่นล่ะ
โอ้ตั้งแต่สามหกหนึ่งบ่ครับเลขแมวให้โชค
ครับ มันจะงวดแล้วโยมบ่ใส่บาทจังว่า
โอ้หลายงวดแล้วเด้อครับ
วันที่มามาให้จังๆคืองวดหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออมันบ่
งวดที่ผ่านมานี่แข่ง
งวด
เออ
จังครับอันนี้ที่
งวดที่ให้มึงหนึ่งอัน
เออ
สองสองห้าเจ็ดล่างเจ็ดศูนย์เนาะไอ้จังๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
เออ เนี่ยจากจากทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
ครับ
นี่ล่ะอันงวดก้อนนั่นก็ได้สอง
ครับผมอ๋อนี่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 งวดก่อนนะครับ นี่
เออนี่ล่ะ
ที่ให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เอามาเชียงแล้วก็ฝันดีนำเหมือนนะ
ครับโอ้
เออแต่ว่าเฮาลืมซื่อๆเฮาลืมมัน
ครับเรื่องมันพี่ซึ่งกะเก้าพระรวยก็ได้มา
เพราะว่าให้ไว้แต่
เออ
ไปทำกินคลิปแรก หลังจากเรียกออกได้หนึ่งมือคุณตั้งแต่
เออ เออ
ก็ได้เริ่มไปนะฮะ
เออ
เริ่มไปเพราะว่ามันมาออกก่อนดับได้มา ซึ่ง ผมก็ได้มา สรุปอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นตัวนี้นะฮะ
อืม
ครับผม
แต่ว่ามามัน
ครับก็ได้มาตามเมื่อนี้ครับมาตามอีกว่า
โอ้ที่เฮ็ดไว้นี่บ่
ครับผม
โอ้มาตามมึงอีกตามมึงอีก
งวดงวดนี้จะลืมงวดนี้
ครับมาตามมึงงวดนี้นะงวดประจำที่หนึ่งสิงหาคมสองพันหกสิบสี่นะครับ ว่า แมวคนให้เน้นตัวใดแมวคนนะไอ้แมวตัวโชค ที่ให้โชค
อืม
นะครับ
โอ้อันนี้งวดงวดนี้เห็นบ่
น่านครับ
อืมงวดนี้ล่ะ
ครับนี่
งวดประจำวันที่สิบหกเอ้ยวันที่หกวันที่อ่าวันที่หนึ่งนะครับ
วันที่หนึ่ง
ประธานโทษโอ้ยอย่ามันบอกยันเนี่ย
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เจ้าอย่าวันเนี่ยคอยเด้อคอยบอกไว้ก่อน
อืม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิงหานะครับ
<laughs>
เออ
ครับ
อันนี้
ให้มานะครับหนึ่งแปดหก
เด็กแมวสุด
ล่างศูนย์เก้า
อืม
นะครับ หนึ่งแปดหกศูนย์เก้านะครับเลขแมว
อืม
แมวให้โชค
มันมันก็มันก็เก็บกับดึงเก่าเนาะโอ้มันก็เรียกพัวพันกัน
ครับ ครับผม เขาตัดเลนสองตัวกับหนึ่งแปดหนึ่งหก
อืมหนึ่งแปดหนึ่งหก
ถ้าเสียวมาบวกตัวล่างก็เป็นหนึ่งเก้าก็ได้หนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับ
อืม
แล้วแต่เขาสิตัดเอาแต่ที่จริงแมวให้โชคตัวนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาสองพันหกสิบสี่
อืม อ่าบ่บ่
นะครับ
บ่ได้ก็นั่นเตียวมันถึงอีหลี
ครับ
มันออกมาออกมาให้ถึงอีหลี
งวดก้อนนั้นถือที่นี้ถือตรงตรงๆ กะทั้งบนทั้งล่าง
อืม
วันนี้ ให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้
อืม
ซึ่งเลขแมวเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ มือแรงที่มีการนอนฝันดีนะครับ
อืม
ครับ
ก็พิจารณามันมันมีอีกตัวนึงชุดหนึ่งมันมีสิบนี่เด้
ครับนี่นะครับ
นี่แหละมันออกมาเมื่อเช้านี่
ครับผม
คล้ายเคียงกันครับบ่ เนี่ยมันเป็นเลขสิบมันมันออกมาสิบอัน
อืม ครับมันอ่าได้เป็นสองชุดนะฮะถึงแมวจับออกมาเบิดเป็นสองชุด
แต่ว่าเนี่ยมันออกมาสิบอันก็ได้จับได้เลขสิบคือเก่า
ครับ ครับผมเป็นสองชุด
มึงรู้
อ่า
ผมสิ
ชุดที่สอง ก็เก้าสามสี่
ผมสิซอยรัฐบาลได้อยู่นี่ล่ะ
ล่างก็ หนึ่งศูนย์นะครับ
อืม
ศูนย์เก้า
ซึ่งประจำวันที่หนึ่งสิงหานี่มันจะเป็นเลขสองชุดเนาะพี่น้องนี่ชุดแรก
อืม เป็นเป็นแนวทางเนาะ
อ่า ชุดแรก
อืม
แล้วก็ชุดที่สองนะครับในชุดที่สอง
อืม
เอฟ ซี
อืม
เห็นบ่ครับ เห็นบ่เอฟ
หนึ่งสามสี่
ซีเห็นบ่ ครับผม
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่
ครับผม ครับ
มันจับมาสิบอันก็ มันเรียงมึงก็ได้เลขสิบคือเก่า
ครับผมโอ้ ได้สิบได้ได้หลักศูนย์มาคือเก่า
ได้หลักศูนย์มาคือเก่า
ศูนย์หลักหนึ่ง เนาะครับ
หนึ่งศูนย์
นี่ครับ
แมวแสนลูกอะอยู่ในคลิปละเนาะเบิ่งคลิปเอาเนาะ
ครับผมครับผมจะ
อืม
นั่นให้ออกกันอยู่
อืม
ครับ
เบิ่งนี่นี่นะครับแมวสุดแรก
แล้วตัว
หมดก้อนแบบนี้แหละสุดก้อนนะครับสุดก้อน สุดมันออกไปแล้วครับเลขแมวคือกัน
ครับเลขแมวนี่เลขแมวที่ชุดออกไปแล้วนะฮะ
เออเลขแมวคือกัน
ออกสามตัวบนสองตัวล่างตรงๆหมด
เออ
ออก
ทุกตัว
ที่ผ่านมาครับ
ครับ
งวดที่ซึ่งแอดได้มาทายทำเป็นคลิปแรกนะฮะ
ซื้อบ่ได้หาซื้อบ่ได้ครับ
คลิปแรกที่ที่ออกเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนั่น อ่า ที่แอดได้มาหลังจากหวยออกมาได้ได้มือหนึ่งผมว่า ได้พาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านมาเสนอในคลิปในเลขตัวนี้นะฮะคลิปแรก ท่านที่เข้าไปเบิ้งอีกก็ได้นะฮะ
อืม
ครับคลิปแรกที่ผมมาถ่ายทำมันคือชุดแรกของแมวนะฮะได้สิบเก้า อ่าเด่นสิบเก้าแล้วก็สิบสามเก้าแปดนะครับคือชุดแรก วันนี้มื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองแกก็ได้มาตาม ถึงเพิ่นก็นิมิตฝัน ได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็ เก้าเจ็ดนะครับเก้าหกนะครับ ครับอันนี้เป็นเป็นเลขที่ผ่านมานะฮะ
นะครับคือแนวทางเด้อครับเด้อแนวทางจาก
อืมเป็นเป็นเลขนิมิตแมวสุด
ท่านพระครูครับเลข
ครับผม
เป็นเลขเลขแมวสุดแรก
เป็นเลข แมวครับเนี่ยครับเลขแมวที่เพิ่น
อืม
เคยหยิบจับให้พระครูเพิ่นนะครับ แมวขี้ดื้อ แมวนำโชคครับ
ครับสมุดเดี๋ยวนะ
หนึ่งเก้า
สมุดเล่มเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งสามเก้าแปดครับงวดประจำวันที่
ครับเอาไปเลขโทรศัพท์มาดู เลขโทรศัพท์กู
หนึ่ง สิงหาคม หกสี่นี่ครับ
ครับแล้วแอดจะได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเพิ่นนิมิตฝันงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม
นี่แหละครับคือเบอร์โทรของท่านพระครูแล้วครับเด้อ
อ่าเพิ่นก็ให้มามันคล้ายๆลักษณะเลขแมวงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดล่างเก้าหกนะครับท่านที่โชคดีแล้ว ก็อย่าลืมอ่า ทำบุญนะฮะทำบุญซึ่งทางช่องก็เป็นสะพานบุญให้ซึ่งทางวัดก็ยังขาดปัจจัยในการก่อสร้างของศาลา นะฮะหลายๆอย่างอยู่นะครับเนาะ บัดนี้ทางช่องก็ได้จะได้ ให้เบอร์โทร ของทางวัดนะฮะท่านท่านที่โชคดีอยากจะร่วมสร้างก็ เชิญโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ
ทำบุญก่อนเขาวันเขาวันษาเนาะ
อ่า ก่อนเข้าพรรษา
ทำบุญสร้างศาลา
หรือหลังเข้าพรรษาก็ได้นะครับ
นี่เด้อครับเด้อ
เบอร์โทร
เบอร์โทรของท่านพระครูแล้วครับเด้อ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้า อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์เก้าสอง หกสี่สองสาม
อืม
หนึ่งหกแปดนะครับติดต่อพระสุรเกียรติ ยะโสทะโรนะครับ อ่าติดต่อมานะครับท่านใดก็ร่วมสั่ง อ่าแล้วแต่จิตศรัทธาจิตศรัทธาของท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะซึ่งทางวัดก็ยังต้องการปัจจัยที่จะมาร่วมสร้างกันอยู่นะครับซึ่งทางช่องก็เป็นสะพานบุญ ให้ ทุกท่านมีจิตศรัทธาจะมาร่วมสร้างตามเบอร์โทรเบอร์ที่ผม ยกให้เบิ้ง นี่นะครับนะครับเนาะ
เอฟ ซีท่านใด้
ครับโอ
ต้องการอยากร่วมทำบุญก็เชิญเชิญนะครับเด้อ
ทั้งประคู่ ได้ไปซื้อมา หลังจากเลขตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายคู่เลยทีครับ
ครับ
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเก้าหกเนาะครับเก้าหกแล้วก็
อืม
หนึ่งเก้า
มัน
หนึ่งเก้า
ฝันดีนะ
ครับผมฝันดีเนาะปูเนาะ
ฝัน เชียงเมืองฝันว่าได้เรียนไปม่วนไป
โอ้เพลิดเพลินเพลิดเพลินไป
เลขชุดเลขชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้แหละ
ครับชุดนี้เนาะ
เพิ่นเรียนไปม่วนไปผู้นั้นเอาข้องถวายผู้นี้เอาของถวายจังซี่นะ
โอ ไปเพลิดเพลิน
เออเพิ่นเพิ่นไป
ได้ของมีคนเอาถวายมาถวายให้โอ้แสดงว่าได้ที่เขาเลยเนาะปูวันนี้เนาะเขาอีกก็จังหมดที่แล้วเนาะ
เออ อืม อืม นี่แหละเป็นชุดที่แรกๆที่เขาลืม นี่เลขแมวชุดที่แรกๆเขาลืม
เขา ครับ
แต่คือหมดก่อนลืมเนาะ
ครับบัดนี้ได้เอามาร่วมกันเฉยเลยนะ
<laughs> อันนี้ก็มาร่วมกันซะเลย
ร่วมเลยครับ
ร่วมกันให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
ก็บ่ถึงขั้นว่าหลายหางครับบ่ถึงขั้นว่าหลายหาง
ให้ใจจ้ากันรวด
วัด
ครับ
เนาะครับเนาะ
หนองบวมเราเนาะวงเล็บวัดดงนาเพลิน
ครับ ครับผม
ครับหนองบวมเราวงเล็บวัดดงนาเพลิน
อืมครับผม
อืม
อ่า ครับที่ทุกท่านครับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก้าเก้าพารวยนะครับเก้าเก้าพารวยจะได้ อ่าติดตาม ทางวัดดงนาเพลิน วัดบวมน่วมอ่า
บวมเรา
บวมเหลาฮะบวมบวมเหลาครับประธานโทษครับ
บวมเรา วัด วัดบวมเราธาตุแก้วเนรมิตนะครับ
ครับ
หรือว่าวัดดงนาเพลิน
บอกผิดนะครับขอประทานโทษได้ไร
วัดป่าดงนาเพลิน
ญาติญาติเบี้ยวนะ
เนาะ
ครับผม
<laughs> ครับคุณอาจารย์ทองใสพระโชคแปดแปดแปดกะมีแนวทาง
วัดบวมเหลานะฮะดงนาเพลินนะครับ ซึ่ง ได้มาติดตาม
ซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะ
อ่า
ตัวเลขตัวเด็ดตัวดีให้
แต่ว่ากันนั่ง
เอฟซีท่านใดอยากร่วมบุญร่วมกุศล
เอฟ ซี เพื่อไปเสี่ยงโชคกัน
กราบเรียนเชิญได้ครับ
แต่ว่าก็
อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
โทรหา
จ้างเอา
พระครู่ได้นะครับเนาะแล้วก็
ก็ให้ท่านท่านผู้ชม จงโชคดีมีความสุข คลิปนี้
หมายเลขบัญชีท่านพระครู่ได้เนาะครับเนาะ
ก็ขอให้
อืมตัด
นอนหลับฝันดีเรื่อยๆฝันตีเลขเป็นแม่นๆกัน
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
จากบัญชีมา
นะครับเนาะ
บัญชี
กับท่านถ้าโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตามที่หมายเลขที่ผมบอกไปแล้วนั่นนะฮะติดต่อมาทำบุญ
ครับก็คือเช่นนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับวัดดงนาเพิ่นเฮากะงวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก สามตัวแล้วก็สองตัวครับทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นครับพี่น้อง อืม นี่แล้วก็มีประกาศกระจดไว้เด้อครับเด้ออืมพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง